จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาเกี่ยวข้าวอีกเนาะ คือพันมีจะแล้วจักเทื่อบ่ อันทางบ้านแก่มีท่านเดียวก็ปานนั้นข้าวดอเนาะ นี่ก็เป็นข้าวเต๊ เป็นข้าวเต๊ เป็นข้าวเต๊ดอพี่น้อง มื้อเซอเพิ่นมีฮู้จักเนาะ ก็ดีอยู่คือเดียว เฮาก็จะได้เกี่ยวเป็นระยะระยะไปเนาะ อันนี้นะเป็นข้าวเต๊ ก็โง่โฮงมันก็งามจับเจออยู่เด้อพี่น้องเอ้ย มีเคยเซอจักเทื่อ หาก็มาเซอปีแรกอันนี้นะ โฮงมันก็งามอยู่ เป็นข้าวเต๊ดอ มาเด้อ มาเกี่ยวนำเดียวเด้อ กึบก็มาอีกก็จักเพิ่นหมซื่อๆ บ่ แล้วเพิ่นละจะเอาอันน้ำหนักเฮออีกบ่ สุดนี้ก็ดี ก็แก่มีพร้อมเดียวเนาะ มื้อข้าวดอกะ อันนี้นะเป็นข้าวเต๊พี่น้อง ข้าว กข กะหามื้อได้แล้วพี่น้องเอ้ย จักเพิ่นละแก่โพด จักเพิ่นละแนวเลอ แน่เซอว่าวันที่ 14 พฤศจิกา ข้าวใหญ่ข้าว กข เพิ่นกะ 14 กับ 16 หาหมู่มาแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ เป็นข้าวเต๊ ข้าวเต๊ อันนั้นข้าวเต๊ดอ มันก็งามท่วมเซอปีแรกลองเบิ่งว่ะ ไม่ได้เอามาคือซึ่งมิตรพี่น้องเอ้ย เอามาแต่จังหวัดสกลเพิ่นได้ อันนี้ก็ดี จักละเป็นนะเลอ มีท่านได้สีลองเบิ่ง อันเกี่ยวได้ก้อนก็ได้อยู่ค่ะ มีท่านได้สีลองเบิ่ง สีแต่โมนก้อนนั้นเนาะ ข้าวดอนั้นก็อ่อนอยู่ อันเอาไปเฮ้อพี่น้องหมู่โพก ก็หมดหลายร้อยโลเติบอยู่ เอาไปผ่านเหลาไปแล้ว อันนี้นะเป็นข้าวดอ ข้าวดอเต๊ อันนี้กะทมละเกี่ยวอีพี่น้อง กึบก็มาอีกกะยามแล้วเนาะ ธรรมชาติมัน เฮาก็ห้ามไม่ได้ ฮอดยามเฮาเกี่ยว เฮาก็เกี่ยว มันห้ำหรือมีห้ำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วแต่วาสนาเฮานะ คือว่าหั่นละ มันละได้น้ำหนักกะอีเป็นอย่างหนึ่งอีบ่ พี่น้อง ข้าว กข ข้าวใหญ่กะแน่เซอวันที่ 14 พฤศจิกา 14 กับ 16 ไปหาหมู่แล้ว ส่วนหนึ่งก็ว่าจะใช้รถนำ พี่น้องเอ้ย จะได้เฟิงนำพร้อม อัดกะแม่นอยู่ อัดกะอัดนำเฟิงกะ จะได้เป็นฝอน โง่ทันสมัยเนาะ โง่มีจะกินเฟิงอัดไปเลย กะถ้าเพิ่นหิวอหลีอหลอ เพิ่นยังได้กินได้ ปีที่แล้วนี่กะอันอัดอยู่กะ เพิ่นกะคือเอ็ดบะลงบะลายอยู่ มีจะกินคันเฟิงฝอนเสือเพิ่นเคยกินเนาะพี่น้อง ก็ละอัด อันอัดกะมี อันนั้นกะดออัดนำอยู่ ละจะจ้างหมู่มาเกี่ยวนำอีก พอจะได้อันเฟิงนำหั่นละ มาเด้อ ผู้เริ่มมีทันได้เกี่ยวก็มาเกี่ยวซอยเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวเต๊ อันนี้เกี่ยวข้าวเต๊ มาเด้อ จ้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ